นะครับวันนี้นะครับเออมาทำแท่นนะครับ เตรียมทำศาลา เอาไว้พักร่มนะครับ คืออันนี้วัดปรับระดับแล้วนะครับศาลาที่จะทำขึ้นนะครับ ก็คือเป็นทรงปั้นหยานะครับ อันนี้คือเสานะครับ เดี๋ยวหาเสาสี่ไอ้แปดศอกมานะครับ เพราะฉะนั้นเออเสานี่จากแท่นจะเอาออกมาเก้าสิบเซนนะครับ แล้วก็จากเสาจะเทเท ปูนออกไปอีก เมตรสิบเซนก็จะรวมเป็นด้านข้างนี้ก็คือจะสองเมตรนะครับ แล้วก็แท่นนี้ก็คือความกว้างสองเมตรหกสิบ ความยาวทางด้านนี้สามเมตรยี่สิบนะครับ แล้วก็ความสูง ความสูงนี่เจ็ดสิบเซน นะครับ แล้วจากแท่น แท่นปูน ถ้าเรายืนบนแท่นปูนนี้ถึงหลังคา เอ่อ ถึงถึงเสนะครับ ก็จะมีความสูงสองเมตรเจ็ดสิบนะครับ จากพื้นดิน ที่จะเทพื้นขึ้นมาอีกประมาณห้าหรือสิบเซนก็จะสูงจากพื้นดินถึงหลังคาเสนี้ สาม สามเมตรสี่สิบนะครับ ส่วนชายคาหลังคานะครับทรงปัญญาเราจะให้ลาดเอียงมา สามสิบห้าองศานะครับ นี่นะครับสามสิบห้าองศา ส่วนบนพื้นบนนี้เราจะปรับระดับ เอาอิฐแดงนี่มาทำปรับระดับให้ดีให้ดี แล้วเตรียมปู ไม้ มะค่าพื้นไม้นะครับ เดี๋ยวหาซื้อไม้ได้จะไปเข้าเครื่องรีดนะครับ เข้าลิ้นมาปูได้เลยนะครับ นี่นะครับ